ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ เรื่องย่อละครเรื่องบ่วงหงส์ พิมลภัสลูกสาวคนเดียวของไตร นักธุรกิจที่ล้มละลาย และฆ่าตัวตายเพื่อหนีหนี้ความที่เป็นลูกสาวคนเดียวเกิดมาบนกองเงินกองทอง และกำพร้าพ่อแม่มาตั้งแต่ยังเล็กทำให้ถูกตามใจจนเหลิง ใช้ชีวิตอย่างหรูหรา มีคนรับใช้มากมาย สุขสบายมาตั้งแต่เด็ก ถึงจะเคยไปเรียนเมืองนอกเมืองนามาหลายประเทศ แต่เธอก็เรียนไม่จบสักที เจ้าอารมณ์และเอาแต่ใจตัวเอง เนื่องจากพิมลภัสเป็นคนที่สวยสมบูรณ์แบบจนใครเห็นต้องเหลียวหลัง จึงทำให้นิตยสารชื่อดังมากมาย ชวนเธอไปถ่ายแบบและเดินแบบ จนในที่สุดเธอก็ยึดอาชีพนางแบบเป็นอาชีพหลักแต่ด้วยความที่เธอเป็นลูกคนเดียว และเป็นลูกคนรวย เอาแต่ใจ พิมลภัสจึงไม่ตั้งใจทำงาน ไม่ตรงต่อเวลา และวีนเหวี่ยงใส่ทีมงาน จนทุกเอเจนซี่รู้กิตติศัพท์ของเธอ และแล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับชีวิตของเธอ ไตรผู้เป็นพ่อกินยาตายเพื่อหนีหนี้ ความตายของพ่อทำให้ชีวิตของพิมลภัสต้องพลิกผัน จากหน้ามือเป็นหลังมือ ชีวิตหรูหรา คฤหาสน์ รถสปอร์ต ทรัพย์สินเงินทองหายวับไปกับตาเหลือไว้แค่เพียงรถ บี เอ็ม เก่าๆคันหนึ่งและเงินอีกนิดหน่อย และเข็มกลัดหงเพชรที่ไตรมักจะเปรียบเปรยลูกสาวสุดที่รักว่าเป็นเหมือนนางหงแสนสวย แม้ไตรจะไม่ค่อยเหลือสมบัติอะไรให้ลูกสาวแท้ของตนเอง แต่คนที่ได้เงินทองจากไตรไปมากที่สุดกลับเป็นมาทวี แม่เลี้ยงของพิมลภัสอดีตนางแบบตกอับที่พ่อของเธอรับมาชุบเลี้ยงออกหน้าออกตา มาทวีแก่กว่าพิมลภัสเพียงไม่กี่ปี ยังไม่ทันสิ้นงานศพของพ่อ พิมลภัสก็ถูกยึดบ้านหรู ยึดทรัพย์สมบัติทุกสิ่ง ทำให้เธอต้องมาเช่าคอนโดอยู่ แถมยังถูกยศพลคู่มั่น ลูกผู้ดีจากตระกูลเก่าถอนมั่นกระทันหัน ตรงกันข้ามกับมาทวีที่ได้เสวยสุข เพราะชิงหย่ากับไตรก่อนหน้านี้ และเรียกร้องค่าเลี้ยงดูอย่างมหาศาล แถมถีบตัวเองขึ้นมาจนมีชื่อเสียงในสังคม ด้วยการเปิดห้องเสื้อมาทวี รับตัดเสื้อให้กับไฮโซและคุณหญิงคุณนาย มาทวีมีคนสนิทอยู่สองคน คือกระเทยปากร้ายชื่ออิสราวดี หรือนุดี และหญิงแท้ชื่อเป็ด ซึ่งทั้งสองเป็นเหมือนหอคอยกับลูกกระเดือกของเจ้านาย ถึงแม้ชีวิตจะตกต่ำลง แต่พิมลภัสก็ยังมีนิสัยเสียชนิดที่แก้ไม่หาย งานเดินแบบที่เคยทำจึงค่อยๆหดหายไป ไม่มีใครอยากจะจ้าง เพราะถึงแม้เธอจะสวยจัดอย่างไร แต่ทุกคนต่างก็เอือมระอา ถึงกระนั้นพิมลภัสก็ยังหยิ่งไม่ง้อใคร ยิ่งนานวันทรัพย์สินเงินทองก็ร่อยหลอลงทุกที หากมีแต่สิ่งเดียวที่เธอไม่ยอมขายกิน ซึ่งก็คือเข็มกลัดประดับเพชรรูปหงส์ที่เตรียมจะโผบินขึ้นฟ้า เข็มกลัดนี้พ่อได้มอบให้เป็นของขวัญครั้งที่พิมลภัสย่างอายุเข้าสิบห้าเจ้าของคอนโดที่พิมลภัสเช่าอยู่ชื่อกิติชัยทั้งกิติชัยและอ่อนอุสาอดีตภรรยาเก่าผู้เป็นภรรยาต่างมีนิสัยเจ้าเล่ห์และมีประวัติที่ไม่ค่อยจะสู้ดีทั้งสองเฝ้าสังเกตพิมลภัสมาตลอดจนกระทั่งเห็นว่าเธอกำลังชนตรอกจึงเสนองานที่มีค่าตอบแทนสูงพร้อมทั้งค่าตอบแทนคือการได้พักคอนโดหรูแห่งนี้ฟรีเป็นเวลาหนึ่งปีซึ่งงานนั้นก็คือการไปขโมยและทำลายเทปลับกับจดหมายที่เกี่ยวข้องกับอ่อนอุสาจากระเมศเจ้าของโรงแรมเชียงรายจารวีสองสามีภรรยาสร้างเรื่องว่าอ่อนอุสาหลงผิดไปมีความสัมพันธ์กับระเมศอย่างลับๆระเมศได้อัดเทปและเก็บจดหมายรักซึ่งอ่อนอุสาเขียนติดต่อไปเพื่อแบล็กเมย์คนทั้งสองเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจในการซื้อขายที่ดิน ครั้งแรกพิมลภัสก็ไม่ยอมทำแต่อ่อนอุสามาร้องไห้วิงวอนร้องขอให้พิมลภัสเห็นใจหัวอกลูกผู้หญิงด้วยกันซึ่งพิมลภัสก็ยังลังเลจนกระทั่งได้อ่านข่าวสังคมว่ามาทวีกำลังจะไปจัดแฟชั่นโชว์ที่โรงแรมเชียงรายจารวีเธอจึงตัดสินใจรับงานเพราะเชื่อมั่นว่าระเมศต้องเป็นคนเลวแน่นอนจึงสามารถคบหากับมาทวีได้พิมลภัสเดินทางมาถึงโรงแรมเชียงรายจารวีโดยกิติชัยอ้างว่าจะรับรองความปลอดภัยหากระเมศจับได้อีกทั้งยังสัญญาว่าจะออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างระหว่างที่พักอยู่ที่โรงแรมนั้นด้วย ระเมศเป็นหนุ่มหล่อหน้าตาสวยสำอางที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจตั้งแต่ยังหนุ่มเพราะมีที่บ้านช่วยปูพื้นมาให้ เขามีเพื่อนรักคือสีหนาถหรือที่ลูกน้องเรียกว่านายสิงห์เป็นหุ้นส่วนในธุรกิจอยู่ครึ่งหนึ่งทั้งธุรกิจโรงแรมและไร่แต่นายสิงห์มักจะชอบดูแลไร่มากกว่าที่จะมาออกดูงานในโรงแรมทำให้หลายๆคนจึงไม่รู้ว่าโรงแรมนี้ยังมีเจ้าของอีกคนคือนายสิงห์ สีหนาถมีคู่หมั้นชื่อนาราหรือหนูนาหลานสาวคนเดียวของนายแบงค์ใหญ่มหาเศรษฐีที่มีหน้าตาในสังคมเธอกำลังจะจบโทและบินกลับมาแต่งงานกับนายสิงห์ในไม่ช้าทั้งคู่รักกันมากเพราะเคยผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยกันมากมายซึ่งพ่อแท้ๆของหนูนาคือน้ารามมือขวาของนายสิงห์ซึ่งเมื่อเลิกรากับแม่ของหนูนาไปแล้วก็มาได้ภรรยาสาวเป็นน้องสาวของนายสิงห์ชื่อคณิษฐาหรือที่ระเมศเรียกว่าคุณน้องซึ่งเธอก็เป็นอีกคนที่ระเมศวางใจให้มาช่วยแบ่งเบาภาระงานต่างๆในโรงแรม ที่เชียงรายจารวีพิมลภัสกลายเป็นจุดสนใจของทุกคนที่มาร่วมงานรวมทั้งระเมศด้วยความเป็นคนที่สวยมากระเมศจึงเข้ามาทำความรู้จักซึ่งเธอก็ให้ความสนิทสนมตามแผนทันทีระเมศดูจะหลงรักพิมลภัสขึ้นทุกวันทั้งยังบอกว่าจะให้เธอเดินแบบกับห้องเสื้อมาทวีด้วยเขาตามใจเธอและเอาอกเอาใจทุกอย่าง ความที่พิมลภัสเอาแต่ใจตัวเองเย่อหยิ่งดูถูกคนอื่นทำให้เธอสร้างศัตรูในโรงแรมเอาไว้หลายคนโดยเฉพาะกับบรรดาพนักงานต้อนรับและพนักงานเสิร์ฟระเมศพาพิมลภัสเที่ยวดูงานในโรงแรมและพาไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆทั่วเชียงราย ระเมศเป็นคนที่เชื่อในสัญชาตญาณแรกและปิ๊งพิมลภัสตั้งแต่แรกเห็นเขาทุ่มเทใจให้เธออย่างมากมายในขณะที่พิมลภัสกลับจ้องแต่จะหาจังหวะขโมยเทปและจดหมายอย่างเอาเป็นเอาตายแต่เพราะเธอไม่ใช่มืออาชีพพิมลภัสจึงเผลอทำพิรุธให้ระเมศสงสัยและเผลอใช้โทรศัพท์ในห้องของโรงแรมโทรหากิติชัย แม้ระเมศจะภาวนาขออย่าให้สิ่งที่เขาสังหรณ์เป็นความจริงแต่ในที่สุดระเมศก็จับได้ ขณะที่พิมลภัสเข้ามาขโมยเทปกับจดหมายจากตู้เซฟในห้องทำงานของตนพิมลภัสตกใจมากที่ถูกจับได้แต่ก็ไม่วายเถียงว่าระเมศเป็นคนไม่ดีเป็นชู้กับเมียคนอื่นแถมยังเก็บหลักฐานเอาไว้แบล็กเมย์ระเมศจึงเปิดเทปให้เธอได้ฟังความจริงและยังให้อ่านจดหมายเพื่อให้รู้ถึงความเลวของกิติชัยที่เอาชื่อของคนใหญ่โตไปแอบอ้างข่มขู่ชาวบ้านเพื่อบีบบังคับให้พวกชาวบ้านขายที่ดินให้กับตนเมื่อพิมรพัฒน์รู้ความจริงจึงรู้สึกอับอายมากแต่ก็ยังไม่มากเท่ากับความเสียใจที่ระเมศมาหมางเมินกับเธอ อย่างไรก็ตามพิมรพัฒน์ก็คือพิมรพัฒน์ที่โทษคนอื่นมากกว่าตัวเองเธอโทรบอกกิติชัยให้ส่งเงินมาจ่ายค่าที่พักและค่าโรงแรมแต่กิติชัยไม่ยอมโดยอ้างว่าเธอทำงานไม่สำเร็จทำให้เธอทั้งร้อนใจและตกใจมาก สำหรับระเมศเขาทั้งผิดหวังและเสียใจที่มองพิมรพัฒน์ผิดไประเมศรักพิมรพัฒน์เข้าจริงๆเขาจึงรู้สึกเหมือนถูกหลอกถูกทรยศดังนั้นเมื่อพิมรพัฒน์ไม่มีเงินจ่ายค่าโรงแรมเขาจึงให้เธอทำงานชดใช้โดยให้เป็นพนักงานเสิร์ฟและขู่ว่าถ้าพิมรพัฒน์ไม่ยอมจะพาเธอไปส่งตำรวจ พิมรพัฒน์ต้องแต่งตัวในเครื่องแบบพนักงานเสิร์ฟซึ่งเป็นชุดพื้นเมืองที่เธอเคยดูถูกต้องย้ายออกจากห้องพักหรูมาอยู่ห้องพักของพนักงานซึ่งต้องอยู่ร่วมกันห้องละสองคนทั้งแคบและไม่มีแอร์ซ้ำร้ายเพื่อนร่วมห้องของเธอก็คือการด่าพนักงานเสิร์ฟที่เธอเคยวีนใส่ นับจากนั้นพิมลพัฒน์ก็มีสภาพไม่ต่างกับนางหงส์ปีกหักเธอจึงถูกทุกคนและศัตรูเล่นงานในชีวิตอย่างไม่หยุดหย่อนแต่เธอก็เอาตัวรอดมาได้ ตลอดเวลาที่พิมลพัฒน์ทำงานอยู่ที่ห้องอาหารจารวีระเมศเฝ้าจับตาดูอยู่ด้วยความสะใจแต่บางครั้งก็อดใจอ่อนไม่ได้ฤทธิเดชของพิมลพัฒน์เป็นที่เลื่องลือไปทั่วเธอมีเรื่องกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพนักงานเสิร์ฟด้วยกันลูกค้าหรือแม้กระทั่งพัชรีผู้จัดการของห้องอาหารความเย่อหยิ่งและเอาแต่ใจตัวทำให้ทุกคนไม่ชอบพิมลพัฒน์หลายๆคนถึงกับนินทาบ้างก็เยาะเย้ยซึ่งซึ่งหน้าด้วยความที่พิมลพัฒน์เป็นคนเย่อหยิ่งทะนงตัว ไม่ยอมแพ้และมีเลือดนักสู้เธอจึงค่อยๆปรับตัวและก้มหน้าก้มตาทำงานเพื่อเก็บเงิน พยายามสะสมเงินเพื่อไถ่ตัวเองสู่ความเป็นอิสระ โดยพื้นฐานและต้นทุนชีวิตที่ดีกว่าพนักงานคนอื่นๆและความดีในจิตใจที่ยังมีอยู่บ้างเพื่อนร่วมงานอย่างจินตนาซึ่งมีปมในชีวิตเรื่องแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเหมือนกับเธอโดนลวนลามจากลูกค้าบ้ากามฝรั่งพิมลพัฒน์จึงออกไปไล่ตะเพิดและปกป้องทุกคนจากฝรั่งบ้ากามคนนั้นทำให้ความรู้สึกของเพื่อนร่วมงานที่มีกับพิมลพัฒน์ค่อยๆดีขึ้นมิตรภาพระหว่างเธอและเพื่อนร่วมงานโดยเฉพาะกับการดาและจินตนาก็ยิ่งทวีความแน่นแฟ้นจนเรียกได้ว่าทั้งคู่กลายมาเป็นทั้งองครักษ์และเพื่อนสนิทของเธอในที่สุด และแล้ววันงานแฟชั่นโชว์การกุศลก็มาถึง เมื่อเมธวีได้เห็นสภาพของพิมลภัสกับตาตัวเอง เธอรู้สึกสะใจที่ได้เห็นลูกเลี้ยงตกต่ำและไม่รีรอที่จะเยาะเย้ยซ้ำเติม ซึ่งขณะเดียวกันมาทวีก็พยายามที่จะจับระเมศให้ได้ จนสุดท้ายหนูดีและเป็ดลูกน้องของมาทวีก็สืบรู้ว่าสาเหตุที่พิมลภัสต้องกลายมาเป็นเด็กเสิร์ฟก็เพราะไม่มีเงินจ่ายค่าห้อง มาทวีจึงคิดไปว่าพิมลภัสคงจะมีแผนการที่มาจับคนรวยอย่างระเมศแน่นอนแต่ด้วยความช่างสังเกตเธอจึงพอรู้ได้ว่าระเมศก็มีใจให้พิมลภัสเธอจึงคอยสร้างเรื่องให้ทั้งสองเข้าใจผิดกัน แถมยังแกล้งใส่ร้ายพิมลภัสให้ต้องกล้ำกลืนฝืนทนในที่สุด และมาทวีก็คิดจะกันพิมลภัสให้ห่างจากระเมศโดยเด็ดขาด เธอจึงโทรศัพท์ติดต่อกับเสียสมานให้มาเจอกับพิมลภัสที่โรงแรมเชียงรายจรวี เสียสมานซึ่งหลงรักพิมลภัสมานานและอยากที่จะรับเลี้ยงดูแลพิมลภัสเสียดีใจมากจึงรีบหนีเมียขึ้นมาจากเชียงรายเพื่อมาเจรจากับพิมลภัสและยื่นข้อเสนอจะเลี้ยงดูพิมลภัสอย่างดี แต่ก็โดนพิมลภัสตอกหน้ากลับไปอย่างไม่เกรงใจ เสียรู้สึกท้อและถอดใจ แต่มาทวีจึงให้กำลังใจและบอกแผนการที่จะทำให้พิมลภัสยอมตกเป็นของเสีย ถึงแม้เสียจะยังลังเลกลัวพิมลภัสจะไปบอกเมียของเขา แต่ความต้องการอยากได้นางหงแสนสวยมาครอบครอง เสียจึงยอมทำตามแผน มาทวีวางแผนแต่งเรื่องบอกระเมศว่าเธออยากจะใช้เงินแทนพิมลภัสเพื่อเห็นแก่สายสัมพันธ์ที่เคยเป็นแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงกันมา แต่ก็กลัวพิมลภัสจะไม่ยอมรับ ดังนั้นเธอจึงขอร้องให้ระเมศช่วยเป็นคนนัดให้พิมลภัสมาพบเธอบนห้อง เพื่อจะได้ปรับความเข้าใจกัน เธออ้างว่าถ้าเธอเป็นคนนัดพิมลภัสคงไม่ยอมขึ้นมา ระเมศหลงเชื่อจึงสั่งให้คนไปบอกพิมลภัสว่าให้ขึ้นไปพบเขาที่ห้องบนโรงแรมซึ่งจะมีมาทวีรออยู่เพื่อที่จะปรับความเข้าใจ แต่เมื่อพิมลภัสขึ้นไปกลับพบเสียสมานรอที่จะปลุกปล้ำเธออยู่ในมุมมืด ทุกอย่างเข้าแผนการของมาทวี แต่โชคดีของพิมลภัสที่เสียสมานทำไม่สำเร็จ พิมลภัสเอาตัวรอดด้วยการเอาโทรศัพท์ฟาดหัวเสียและวิ่งหนีออกมาจนผมเผ้าหลุดกระเซิง ไม่มีใครสังเกตได้ว่าดอกกล้วยไม้ที่ประดับอยู่บนผมของเธอหลุดร่วงอยู่ในที่เกิดเหตุ พิมลภัสเจ็บใจและแค้นใจมากโดยนึกว่าระเมศหลอกเธอให้เสียสมานจึงไปตัดพ้อต่อว่าด้วยถ้อยคำรุนแรงระเมศตกใจเพราะไม่รู้ถึงแผนชั่วของมาทวีเมื่อระเมศขึ้นไปเอาเรื่องมาทวีถึงที่ห้องเธอก็ได้แต่ร้องห่มร้องไห้ปฏิเสธและแก้ตัวจนระเมศเกือบที่จะเชื่อแต่โชคดีที่ระเมศได้พบหลักฐานชิ้นสำคัญคือดอกกล้วยไม้จากผมของพิมลภัสที่ร่วงอยู่โทรศัพท์ที่พัง และสายหลุดจากการใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวของพิมลภัสระเมศไล่มาทวีออกจากโรงแรมทันที มาทวีจำนนต่อหลักฐานได้แต่พยายามอ้อนวอนระเมศ และบอกให้มาทวีไปขอโทษพิมลภัสซ้ำยังให้เธอกราบขอโทษพิมลภัสด้วยส่วนพิมลภัสก็ได้ถ่ายรูปภาพประวัติศาสตร์นั้นเก็บไว้ดูด้วยความสะใจ ระเมศหวังว่าจะทำความเข้าใจกับพิมลภัสได้เพราะหลังจากที่มีเรื่องเขาได้ขอโทษเธอและยอมรับผิดทุกอย่างมาทวีโกรธแค้นด่าว่าระเมศแต่ก่อนไปเธอได้ขายพิษครั้งสุดท้ายเพื่อต้องการจะให้พิมลภัสเจ็บช้ำเธอบอกพิมลภัสว่าระเมศมีคู่มั่นอยู่แล้วชื่อนาราหรือหนูนาซึ่งพิมลภัสก็เคยเห็นความสนิทสนมของคนทั้งสองอยู่บ่อยๆทำให้พิมลภัสปักใจเชื่อและเสียใจมาก ส่วนระเมศนั้นก่อนที่จะไล่เสียสมานออกไปได้เรียกค่าทำขวัญให้พิมลภัสเสียจำใจให้เพราะกลัวเรื่องจะอื้อฉาวทำให้ครอบครัวเสื่อมเสียและถูกเมียเอาเรื่องเงินจำนวนนั้นมากพอสมควรแต่ระเมศไม่ได้ให้พิมลภัสในทันทีเพราะเกรงว่าเธอจะมีเงินใช้หนี้และหนีเข้าไปกรุงเทพถึงแม้นางหงอย่างพิมรพัฒน์จะอยากเป็นอิสระจากการทำงานที่เชียงรายจารวีแต่จริงๆแล้วหัวใจของเธอได้ติดบ่วงนายพรานอย่างระเมศเข้าแล้วเธอเสียใจมากกับเรื่องราวที่ได้ยินจากมาทวีเธอตัดสินใจที่จะไปจากเชียงรายจารวีโดยเร็วที่สุดและไปให้พ้นจากระเมศพิมรพัฒน์ปลงได้ว่าจริงๆแล้วตอนนี้เธอไม่ใช่นางหงแสนสวยอีกต่อไปสัญลักษณ์ราคาแพงที่ปักอยู่บนอกเสื้อแสดงให้เห็นความเป็นตัวตนของเธอ เธอยอมตัดใจจากเข็มกลัดหงเพชรถึงแม้จะเสียดายใจแทบขาดแต่เพื่อจะได้พ้นจากโรงแรมแห่งนี้พ้นจากผู้ชายหลอกลวงเพราะเธอเข้าใจว่าระเมศนั้นมีคู่มั่นอยู่แล้วแต่ก็ยังมาหลอกเธอด้วยการทำท่าทีเหมือนมีใจให้ ก่อนไปพิมรพัฒน์ได้มอบของที่ระลึกให้กับเพื่อนๆพนักงานเสิร์ฟเธอมอบเดรสตัวโปรดให้กับการดาเงินจำนวนหนึ่งให้จินตนาได้ไปลงทะเบียนเรียนต่อเพราะทุกคนต่างให้บทเรียนอันมีค่ากับเธอยิ่งไปกว่านั้นเธอยังได้ค้นพบความจริงและคำว่าเพื่อนที่พวกเขาเหล่านั้นมีให้กับเธอเมื่อพิมรพัฒน์เอาเงินมาใช้หนี้ระเมศรู้สึกใจหายแต่ในเมื่อเธอยืนยันว่าจะไปก็ไม่สามารถขัดขวางได้ระเมศยังได้มอบเงินค่าทำขวัญของเสียสมานให้เธอด้วยทำให้พิมรพัฒน์ยิ่งโกรธมากเพราะเข้าใจผิดว่าเขาเก็บเงินจำนวนนั้นไว้ไม่ยอมบอกเธอตั้งใจจะแกล้งกักตัวเธอไว้ให้ทำงานต่อ หลังจากพิมรพัฒน์จากไปแล้วระเมศเสียใจมากจนซึมเศร้าไม่เป็นอันทำงานจนทุกคนเป็นห่วง เมื่อพิมรพัฒน์มาถึงกรุงเทพเธอได้รับบทเรียนเรื่องการมีชีวิตพอเพียงจากการใช้ชีวิตที่เชียงรายจารวีเธอจึงไปเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆขายข้าวของแบรนด์เนมเนื่องจากมันไม่มีความสำคัญกับชีวิตของเธออีกต่อไปและใช้ชีวิตกินอยู่อย่างประหยัดติดดินหลังจากนั้นก็เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างไม่ท้อถอยถึงแม้ในใจจะยังคงรู้สึกเสียใจกับเรื่องที่ผ่านมาและยังคงคิดถึงระเมศอยู่ เธอเริ่มต้นด้วยการพยายามออกหางานเดินแบบติดต่อทุกเอเจนซี่ที่เคยร่วมงานด้วยแต่ทุกแห่งก็ปฏิเสธหมดเพราะมาทวีใช้อิทธิพลและความสนิทสนมส่วนตัวกับบรรดาเอเจนซี่พูดให้ร้ายพิมลภัสและบอกให้ทุกเอเจนซี่ปฏิเสธเธอซึ่งพิมลภัสเองก็รู้ตัวเพราะเข้าใจว่าการที่ทุกคนปฏิเสธเธอเป็นเพราะยามที่เคยรุ่งเรืองเธอทั้งเบี้ยวงานเหวี่ยงวีนและไปสายเป็นประจำในที่สุดเธอจึงตัดใจและตั้งใจหางานอื่นทำแต่มันก็ยากเต็มทีเพราะพิมลภัสเรียนไม่จบที่ไหนสักแห่งหรือถ้าที่ไหนรับเธอก็จะได้เจอกับเจ้านายหัวงูมาลวนลามเธอเป็นอันทำให้เธอต้องลาออกและตกงานความทุกข์ยากหลายเดือนที่ผ่านมาสอนให้พิมลภัสไม่ท้อเธอจึงลองเอาความสามารถด้านอื่นๆของเธอไปแลกกับเงินซึ่งนั่นก็คือการสอนภาษา เพราะเมื่อสมัยที่เธอยังเรียนอยู่ที่เมืองนอกเธอได้เรียนคอร์สสั้นๆตามประเทศในยุโรปหลายประเทศและอยู่ที่นั่นหลายปีทำให้พูดได้ถึงสามภาษาและมีทักษะภาษาที่ดีทั้งการพูดการเขียนแต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่มีสถาบันสอนภาษาที่ไหนรับเธอเพราะด้วยกฎระเบียบที่ต้องใช้วุฒิการศึกษาในการสมัครจนกระทั่งวันหนึ่งพิมลภัสได้พบกับหนูนาโดยบังเอิญซึ่งหนูนาก็มากับนายสิงห์คู่มั่นและเป็นหุ้นส่วนของระเมศแต่พิมลภัสก็ยังไม่รู้และเข้าใจผิดอยู่เหมือนเดิมหนูนาพยายามจะให้ความช่วยเหลือแต่พิมลภัสปฏิเสธหนูนาจึงให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้พิมลภัสไม่สามารถหางานได้เงินก็ร่อยหรอลงทุกทีสุดท้ายเธอจึงตัดสินใจโทรไปหาหนูนาหนูนาแนะนำให้พิมลภัสไปทำงานกับรจนาซึ่งกำลังหาครูสอนพิเศษภาษาอังกฤษให้ลูกสาวกับลูกชายเล็กๆที่บ้าน พิมลภัสซึ่งแม้จะเรียนไม่จบปริญญาแต่ก็มีทักษะด้านภาษาที่ดีมากด้วยเพราะเป็นนักเรียนนอกรจนาดูจะดีใจและเอ็นดูพิมลภัสเป็นพิเศษขณะเดียวกันพิมลภัสก็รู้สึกว่าหน้าของรจนานั้นคุ้นๆหลังจากสนิทสนมกันพอสมควรจนกระทั่งพิมลภัสเล่าเรื่องความรักอกหักของเธอให้ฟังซึ่งหารู้ไม่ว่ารจนาก็คือพี่สาวของระเมศเมื่อรจนารู้ความจริงเธอจึงแน่ใจว่าพิมลภัสก็รักน้องชายของเธอเธอดีใจมากจึงรีบวางแผนนัดระเมศให้พบกับพิมลภัสที่บ้านของตนพิมลภัสตกใจมากที่ได้พบระเมศที่บ้านของรจนาระเมศเล่าความจริงว่ารจนาเป็นพี่สาวของตนและเล่าเรื่องหนูนากับนายสิงห์ให้พิมลภัสฟังทำให้ทั้งสองเข้าใจกันในที่สุดและเปิดเผยความรู้สึกที่ดีๆต่อกันด้วยความที่โลกกลมและสังคมเศรษฐีไฮโซมักจะรู้จักกันระเมศได้รับคำเชิญให้ไปงานแต่งของนายยศพลและว่าที่เจ้าสาวลูกเจ้าของร้านเพชรชื่อดังแต่พิมลภัสกลับปฏิเสธที่จะไปออกงานกับระเมศเพราะไม่ต้องการไปหักหน้าหรือป่าวประกาศให้ใครรู้และอยากอยู่อย่างสงบหลังจากที่เจอมรสุมชีวิตมากมายระเมศรู้มาว่ากิจการร้านเพชรของบ้านเจ้าสาวกำลังแย่และต่างฝ่ายต่างจ้องที่จะแต่งงานกันเพื่อหวังผลประโยชน์ซึ่งฝ่ายหญิงก็หารู้ไม่ว่าตระกูลเก่าของยศพลก็มีแต่เปลือกเช่นกันส่วนมาทวีก็ถูกกรรมตามสนองเพราะเมื่อรจนารู้ถึงความชั่วร้ายของมาทวีที่กลั่นแกล้งพิมลภัสจนหมดอนาคตรจนากลัวว่ามาทวีจะกลั่นแกล้งพิมลภัสไม่เลิกเธอจึงส่งทั้งรูปและคำขอโทษของมาทวีเมื่อครั้งถูกจับได้ว่ามาทวีหลอกพิมลภัสให้เสียสมานปล้ำและการที่มาทวีโกหกสังคมปลอกลอกไตรพ่อของพิมลภัสจนมีอันเป็นไปลงประกาศในหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเมื่อความจริงเปิดเผยจึงไม่มีใครในวงการคบหาสมาคมกับมาทวีอีกและทำให้กิจการเจ๊งไปในที่สุดเมื่อเรื่องเลวร้ายจบสิ้นลงพิมลภัสได้รับการยอมรับจากสังคมและกลับมารับงานเดินแบบเช่นเดิมทั้งระเมศและพิมลภัสกลายเป็นคู่รักที่ใครๆก็อิจฉาพิมลภัสรู้สึกมีความสุขเสียจนอยากจะบินแต่คงบินไปไหนไม่ได้ไกลเพราะเธอติดบ่วงของคนข้างตัวแต่เป็นบ่วงที่เธอยินดีและเต็มใจที่จะผูกพันตัวเองไว้ชั่วนิรันดร์